ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี สองร้อยยี่สิบหก ตอน ฟ้าผ่า งูเห่ากัด แต่ก็รอด เพราะปาฏิหาริย์หลวงปู่สวง ชีวิตของคุณพฤกษาคนขายลอตเตอรี่ ที่ต้องพบกับเหตุการณ์ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาโดยตลอด แต่ที่ผ่านมาทั้งหมด คงเป็นเพราะว่าหลวงปู่สวงดูแลคุ้มภัยให้ สาเหตุคงจะเนื่องมาจากการที่คุณพฤกษาสวดมนต์นั่งสมาธิ และหลวงปู่ยังมาในนิมิตบอกว่าให้หยุดขายลอตเตอรี่แล้วหลวงปู่จะช่วยดูแลให้ จากคลิปที่แล้ว ก็มีจิ้งจกมาสวดมนต์ด้วย แถมยังให้โชคถึงสองงวด แต่ที่ปาฏิหาริย์ก็คือ จิ้งจกเข้ามาอยู่ในมือที่พนมไหว้พระอยู่ได้อย่างไร ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรามาฟังคุณพฤกษาเล่าถึงในวัยเด็กของเธอไปพร้อมๆกันเลยครับ
แต่ก็แปลกนะครับ ตอนเด็กๆหนูเคยโดนฟ้าผ่ามาก็
เนอะ
ห้าคนรอดมาสามคนนะ <laughs> ตายสองคนคาที่เลยฟ้าผ่าก็ผ่า
เหรอ อืม
งูเห่าก็กัดหนูในสารพัดเลย
เหรอ
ค่ะ หนูโดนมาทั้งหมดเลยว่าโอ้หนูทำไมหนูรอดมาได้เนาะมันก็ยังไม่ถึงคราวเนาะคิดอย่างนี้ค่ะ
อืม
มันไม่ถึงคราวงูเห่าก็กัดที่มือ กัดที่มือ
อืม แสดงว่าปู่คุ้มครองนะ
<laughs> ก็น่าจะใช่เนาะเพราะว่ายังไม่ถึงคราวนะคะคิดแค่นี้ อยู่กันห้าคนเนี่ยฟ้าผ่าลงมาเนี่ยตอนสี่โมงเย็นเนี่ยค่ะตอนนั้นอายุสิบหกเนี่ย
อยู่ที่โล่งๆเหรอหรือไง
อยู่อยู่กระท่อมนะคะกระท่อมเถียงนาบ้านนอกเราเนี่ยแหละ
อืม
ตรงบ้านนอกเขาจะทำที่เก็บหม้อข้าวงั้นหนูก็ด้วยความเป็นเด็กอายุสิบหกปีเนี่ยขึ้นไปอยู่ ตรงตรงที่เก็บหม้อข้าวเนี่ยสามคน
เก็บหม้อข้าว
ใช่เขาจะทำที่เก็บหม้อข้าวบนตามเถียงนาเนาะเขาจะทำที่เอาไม้วางวางเอาไม้แผ่นกระดานวางวางวางสามแผ่นเงี้ย
อืม
เขาก็ทำที่วางวางหม้อข้าวงั้นด้วยความเป็นเด็กฝนตกกระโดดขึ้นไปบนนั้นเงี้ย
อืม
ทีนี้คนที่มีมีอายุหน่อยก็ยืนอยู่ข้างล่างห่างห่างจากที่หนูขึ้นไปอยู่น่ะ
อืม
ประมาณเมตรกว่าเมตรกว่านี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะผู้หญิงผู้ชายเขายืนอยู่เนอะ ก็ฝนมันลงยิ้มจิ้มเนี่ย ฟ้าก็เปี้ยงลงมาเงี้ยค่ะ
เหรอ
หูหูนี่ก็ดับไปเลยนะคะก็ไม่ได้ยินเสียงเสียงก็วิ่งคือมันมัน แล้วก็อุ้ยน้าแล้วก็เรียกน้าฟ้าผ่าต้นไหนอ่ะก็เรียกเขาเนี่ยสองสามน้าเอ๊ะทำไมน้าไม่ตอบมองไปน้าอ้าปากบออยู่ข้างล่าง
เหรอ
นอนหงายท้องตาย เขียวปีดำดำสีม่วงทันทีเลยตรงนั้นนะคะ
อืม เหรอ
ไอ้ไอ้สองหนูนอนเป็นคนอยู่ตรงกลางเนาะไอ้สามสองคนเนี่ยเขาอยู่ด้านข้างหนูนะ ที่นอนอยู่ด้วยกันบอกไอ้ไรไอ้ไรนักแขบตายแล้วนักแขบตายแล้วว่าเงี้ยค่ะ เรียกใครก็ตัวเขาแข็งทั้งคู่เลยไอ้เราอยู่ตรงกลางแล้วก็ดุกกระดิกได้คนเดียว
อืม
คือมันอยู่ติดกันมากนะคะเพราะแล้วก็ อะไรอะไรลงลงมาลงมาแล้วนะตายนักแขบตายแล้วเนี่ย นักแขบตายอยู่ข้างล่างเนี่ยอาปากโบเลยแล้วเขาตัวแข็งทั้งสองคนเนี่ยเขาลงไม่ได้
อืม
ค่ะหนูโดดลงมาได้คนเดียวนะก็วิ่ง
<chuckles>
วิ่งวิ่งแบบไม่คิดชีวิตแต่ก็ สี่โมงเย็น วิ่งแบบ
อืม
วิ่งแบบโอ้โหแต่หูไม่ได้ยินอะไรนะคะหูนี่เสียงวิ่ง แบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจะวิ่งอยู่งั้นอ่ะ
อืม
ค่ะตอนสุดท้ายนี่หนู ทุกคนเนี่ยสามคนที่วิ่งไอ้สองคนที่ไปได้ที่ตามหนูไปได้เนี่ย
อืม
หนูไปถึงหมู่บ้านแล้วสองคนที่เพิ่งไปได้นะคะเป็นทิ้งกันยี่สิบนาทีถึงไปได้นะเขาไปแล้วเขาลงไม่ได้อ่ะเขาติดอยู่ในนั้นอ่ะค่ะติดอยู่อย่างนั้นก็ลงไม่ได้
อืม อืม
คือมันชาไปหมดแล้วก็กระดุกกระดิกตัวไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็วิ่งเข้าไปก็บอกแต่หูไม่ได้ยินเหมือนกันเลยนะคะ
อืม
หูนี่ทั้งทั้งสามคนที่วิ่งเข้าไปก็ไม่ได้ยินเหมือนกันเขาดับเหมือนกันทีนี้ต่างคนต่างหูดับแต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอนะคะบอก
อืม
พูดคนแก่ก็มาปรึกษากันว่าเอาพระมาสวดมาสวด
อืม
เก้าองค์กลางกลางสี่แยกหมู่บ้านน่ะ
อืม
หูถึงหูถึงได้ฟื้นกลับมานะคะ
เหรอ
ค่ะมันก็แปลกมากเลยนะคะ
อืม
ค่ะหลังมาจากนั้นอีกอีกไม่เท่าไหร่ก็งูเห่าก็มากัดหนูอีก
อืม ที่ที่
กัดที่มืออีก
ที่บ้านนอกอะเหรอ
ค่ะใช่ค่ะที่บ้านนอกเนี่ยเอางูเห่านั้นมาด้วยเอางูเห่ามาบอกพ่องูเห่าตัวนี้กัดหนูทำให้หนูกินทีหนูมันกัดหนูหนูแค้นว่าหนูบีบงูเห่านั้นตายเลยเอามาด้วย
เหรอ โอ้
พ่อก็มาถึงมันกัดลูกพ่อทำไมล่ะมาเขาก็ มันตายแล้วก็เอามีดสับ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 ต้มสุกนั่งกินคนเดียวหมดเลย
โอ้ย
ตลกมากเลยกันนะหนูโอ้หนูตลกตัวเองนะคะเราโอ้มันเจอเรื่องอะไรที่ แต่ตอนนี้หนูก็ไม่เห็นไม่เห็นงูตลอดเลยเนี่ยเนี่ย มันเรื่องของหนูมันเยอะนะพ่อนะอย่าง
อืม
ไปถวายสังฆทานไปแจกโรงทานมานั้นเนี่ยเขาบวงสรวงพญานาคเนี่ยมันลอยกระทงนะคะ
อืมอืม
อ่าหนูก็ไปเห็นองค์พญานาคทำองค์พญานาคสององค์ใหญ่อยู่ที่ที่วัดนะนะของเจ็ดลำลูกกานะคะ
ที่ไหนที่ไหน อืม
หนูก็เอาปลาไปปล่อยเอาปลาดุกไปปล่อยสี่ตัวแล้วหนูก็
อืม
มองเอ้ยทำไมคนคนนั้นก็จะ เขาจะดักข่ายทำไม ทำไมเขาอยู่ห่างจาก จากฝั่งไกลจังเลยว่าเงี้ยแล้วก็มอง
อืม
เอามองไปบอกอุ้ย ไม่ใช่คนนะทำไมตัวใหญ่จังว่าเงี้ยค่ะหนูก็คิดอยู่คนเดียวเนาะเอาปลาไปปล่อยแล้วก็มองไปเพราะมันเป็นน้ำเยอะกว้างอะไรเงี้ยสวยอะค่ะตรงนั้นเขาขุดบ่อ
อืม
แบบขายดินนะคะค่ะหนูก็ มองไปก็อ้าวนี่คือเอ้ยมันไม่ใช่คนแล้วเนี่ยบอกอุ้ยก็เลยหันไปที่พญานาคเขาสร้างไว้ซึ่งยังไม่บวงสรวงนะคะเขาจะบวงสรวงวันที่ลอยกระทงที่ผ่านมานี่แหละก็เลยบอกว่าสาธุเจ้าปู่เจ้าย่าถ้าเป็นองค์เจ้าปู่เจ้าย่าจริงๆขอแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ข้าพเจ้าเห็นด้วยตาเนื้อได้ไหมคะวันนี้หนูก็พูดอย่างนี้เนาะค่ะ
อืม อืม
ก็ ท่านก็ขึ้นมาจริงๆค่ะ
เหรอ
หนูมองไปพอหัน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  เอี้ยวตัวไปมองที่พญานาคองค์ที่เราเห็นข้างกันนะในน้ำอ่ะ
อืม
ท่านขึ้นมาแสดงให้เห็นจริงๆอ่ะพ่อดู ขึ้นเหนือน้ำสูงเท่าตัวคนนั่นแหละ
อืม อืม
สูงขึ้นมาอย่างนั้นแหละ แล้วก็จะทำตัวตูงตัวเองแบบโยกไปโยกมานะซ้ายขวาก็เลยบอกอุ้ยหนูยืนตัวแข็งแต่ยังไม่บอกพี่สาวนะพี่สาวที่พ่อโทรไปหาเมื่อวานนั่นแหละ
อืม
ค่ะแล้วบอกว่าหนูก็ยังไม่พูดก็ดูสิท่านจะทำให้เรา ทีนี้ท่านก็ โยกไปโยกซ้ายโยกขวาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเหนือน้ำเหลือประมาณร่วมๆเมตรนี่แหละ ทีนี้หนูก็ตั้งหลักก็ยืนยืนแบบคือเห็นแล้วเนี่ย คือเชื่อแล้วว่าเป็นพญานาคจริงเลย
จากการที่คุณพฤกษาเห็นพญานาค ไม่เชื่อในสายตาของตัวเอง ถึงกับบอกพี่สาวให้มองตามนิ้วที่ชี้ไปตรงนั้น
ก็เลยบอกจากป้าป้าป้ามองตรงนี้นะป้ามองมือหนูนะมือมอง ตามมือหนูนะมองป้ามองที่สุดนู้นสุดมือหนูนะป้ามองตรงไปเนี่ย สองร้อยเมตรเนี่ยป้ามองไปเลย หนูเห็นพญานาคตอนเนี้ย ป้าก็มองไป โอ้ย
หืม
เขาบอกโอ้ย พญานาคจริงๆด้วยค่ะ คือสาธุพี่สาวก็หันมาบอกสาธุเจ้าปู่เจ้าย่า
เออ
หนูเห็นหนูเห็นเจ้าปู่เจ้าย่าองค์จริงด้วยวันนี้บอกสาธุตอนนี้คือไม่เห็นแค่นั้นนะคะท่านก็จะลอยเล่นอยู่อย่างนั้นค่ะ
ฮะทำไมนะ
ลอยลอยเล่นอยู่ในน้ำอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ลอยไปเป็นร้อยเมตรอยู่อย่างนั้นนะคะลอยอยู่งั้นแหละ วันนั้นที่ว่าเห็นเนี่ยยังไม่บวงสรวงนะคะทีนี้วันที่สามอ่าวันที่วันที่ลอยกระทงวันนั้นเนาะวันวันลอยกระทงวันที่สิบเก้าใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละสิบเก้าลอยกระทงบวงสรวงตอนเย็นเนี่ยเขาทำพิธีบวงสรวงไอ้เราก็ไปในพิธีด้วยบางทีไปลอยกระทงตรงนั้นแหละวันนี้ พอไป มีมีมี ครูบาอาจารย์ที่เขาทำพิธีเนาะ
อืม
เขาก็นั่งเจิมหน้าทำเสร็จพิธีแล้วอะไรเงี้ยมาเจิมหนูก็โอ้ขอ เขาเป็นครูบาอาจารย์เราต้องไปขอบารมีของท่านไปขอเจิมหน่อยนะ พอ พอหนูไปพอหนูไปก้มไปก้มกราบลงแค่นั้นค่ะ ได้ยินแต่ปู่เขาพูดว่า แม่นาคีน้อยว่ะค่ะ
อืม
รักษาคนที่บ้านให้หายก่อนนะค่อยไปรักษาคนอื่นนะ แม่นาคีน้อยปู่น้อยว่ะค่ะ ได้ยินพูดอย่างนี้ค่ะ
อืม
ทีนี้ขึ้นค่ะท่าน เราไปโดดกอดเขาเงี้ยโอ้สัน ลูกก็ทำหลวงพ่อเลยเราใส่บาตรทุกเช้านะหลวงพี่คะอาจารย์คะหนูหนูมาตรงนี้หนูเห็นพญานาคองค์จริง หลวงพี่เคยเห็นไหมคะบอกไม่เห็นหรอกโยมอาตมาเห็นแต่ร้อยก็เลยสร้างองค์ท่านขึ้นมาว่าเงี้ยสององค์เนี่ยว่าเงี้ยค่ะ
อืม ที่วัดไหนที่วัดไหนเนี่ย
ค่ะ วัดลำกระดานค่ะวัด
อ๋อ
ลำกระดานลำลูกกานะคะ
อืม
วัดลำกระดานคลองเจ็ดนะคะ ใช่ค่ะหนูจะวิ่งจากคลองห้าเนี่ยไปวัดบายตุเกียตลอดวันเว้นวันเลยตอนเนี้ย
เหรอ <chuckles>
ค่ะ เพราะว่าไปหาหลวงปู่พอหลวงปู่หนูหนูได้โชคแล้วหนูมาร่วมสร้างสร้างโบสถ์ค่ะก็ไปใส่ใต้ผ้าวันนั้นไป
อืม อืม
ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะวันศุกร์ที่ผ่านมานี้คือคนที่อยู่ตรงกระท่อมน่ะไม่มีใครอยู่บอกหลวงปู่ลูกศิษย์มาเยอะแยะแต่ไม่มีไม่มีใครอยู่ตรงนี้แม่ชีก็ไม่อยู่ว่างี้ค่ะแม่ชีก็ไม่อยู่หนูขออนุญาตนะคะหนูขอลาลาซึ่งผ่านผ่านครูตรงเนี้ยเอาตังไปหยอดตู้แล้วก็เอาพานไปวางอย่างเงี้ยเขาก็ได้วนอย่างนั้นค่ะเพราะว่าช่วงเพลน่าจะเป็น
อืม อืม อืม
แม่แม่ชีไป ฉันหมดว่างี้ค่ะไม่มีใครอยู่สักคนก็วนอย่างนั้นหลวงปู่หนูไม่ช่วยงานนะคะอยู่ตรงเนี้ย
อืม
<laughs> เขามาบูชาว่าก็ไม่มีเจ้าของเลยบอกว่าหลวงปู่หนูไม่กล้าเข้าข้างในนะหนูขอแค่อนุญาตขอยก
อืม
ผ่านครูตรงนี้มามาวางแล้วก็เอาตังออกจากใต้ผ้าตรงนั้นว่ามาหยอดตู้แล้วก็เอาผ่านวางให้เขา
อืม
ค่ะหนูไปจนเขารู้หนูหมดเลยนะนะ <laughs> นางนึงตรงนั้นนะนะนางเขาก็พูดภาษาสวยหนูไปหาหลวงหลวงอ่าพระอาจารย์พระอาจารย์เทียนชัยบอกหลวงปู่ไปอยู่กับลูกหลานสวยเด้อที่นี่เด้อ
ฮะ อืม
ไปอยู่กับกันเจ้ากุยเด้อว่างี้ค่ะ <laughs> ค่ะ
<chuckles>
แล้วพระอาจารย์เทียนชัยก็บอกไปอยู่กับกันเจ้ากุยนะหลวงปู่ในการเจอการเจ้ากุยก็กันเจ้าหลวงปู่นั่นแหละว่างี้ค่ะ
อืม
ไปถึงก็บอกแม่หวัดดีทั้งนั้นนะคะเพราะว่าหนูก็เรียกแม่
อืมอืม อื
<laughs> ค่ะแต่ตรงนี้ทางทางนี้นะทั้งพี่สาวก็จะเรียกหนูปู
ม เหรอ
<laughs> เขาเรียกหนูปูสา
อืม อืม
ค่ะ เขาจะเรียกหนูปูสาทั้งนั้นเลยทั้งทั้งพี่ทั้งหลานค่ะ
อืม อืม
คือคืออย่างนี้ค่ะพ่อถ้าถ้าหนูไหว้ ไหว้ไหว้สวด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  ท่านก็จะลงเราเลยอย่างนี้นะคะแปลกมากเลย
เหรอ
หนูยิ่งมาดูเอ่อคลิปแม่คลิปคลิปแม่สุทันน่ะ
อืมอืม
หนูยังโอ้ยบอกว่าจะทำไมเหมือนหนูจังเลยมันเห็นทั้งงูเห็นทั้ง
อืม
ขออย่างเดียวบอกถ้าถ้าถ้าท่านลงจริงๆอย่าให้หนูกินหมากนะ <laughs> อย่าให้หนูสูบบุหรี่นะค่ะหนูเมา
อืม <chuckles> อ่ะ แล้วเออ
แต่ตอนนี้เขาจะเห็นงูที่บ้านหนูบ่อยอะค่ะเนี่ย
เหรอ
เห็นทุกคนเลยงูงูมาให้เห็นเห็นเดินหนูไม่คิดอะไรนะว่าถ้างูมาเดี๋ยวจะยกมือไหว้บอกว่า หลวงหลวงปู่ออกถ้างูที่ถ้าหนูฝันเห็นงูนี่คือหกเลยไม่ต้องตีอะไรค่ะ ถ้าฝันเห็นพญานาคจะตีเจ็ดเลยแค่นั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วสิบห้าวันหนูจะฝันแค่ครั้งเดียวค่ะครั้งเดียวเลย
เหรอ
จะหลับแบบคือถ้าเราหลับก็หลับไม่รู้เรื่องแต่ทีนี้ถ้า
อืม
ถ้าฝันก็จะให้หวยเลยทีเนี้ยเป็น
อืม
ไปปฏิบัติธรรมก็อย่างตามวัดที่เขาจะปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะไม่ให้เขาจะเขียนว่า
อืม อืม
ห้ามลงทรงห้ามอะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นมันห้ามไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม อืมเหรอ
คือท่านจะลงเราเนี่ย วันนั้นไปที่วัด คลองสิบเอ็ดวัดป่าเจริญราษฎร์นะคะ
อืม
ไปก็นั่งสมาธิ สามทุ่มกว่าแล้ว ท่านก็มาลงเราอะไรเงี้ยเป็นพญานาคมาลง จะเห็นเป็นองค์ใหญ่หลายๆสีมาทับเราแล้วก็หงายท้องไปทีนี้ก็
อืม
ตอนนี้บอกหวยเขาแล้วเนี่ยน่ะลุกขึ้นน่ะบอกเขาเลย เขาบอกไม่ชี้ไม่ชี้ได้ยินแต่ไม่ชี้ไม่ชี้แม่แม่เป็นลมแม่เป็นลมที่ไหนได้ปู่เขามาลงเรา
อืม อื
<laughs> ปู่มาลงหนูไปบอกหวยเขา
ม
นั่งสมาธิไม่ได้ก็นั่งท่านจะลงเลยอ่ะ
เออ
บอกหวยก็นี่ก็ถูกตามอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ บอกหวยเขาข้างบนข้างล่างเลยเนี่ย
อืม ฮะ
ค่ะค่ะ
เอออ๋อ
เยอะค่ะมีหลวงปู่ขับรถแดงมาให้ด้วย
ฮะ
หนูหนูตามทุกที่ที่มีหลวงปู่นะคะเนี่ยยัง
เพราะด้วยความศรัทธาในตัวของหลวงปู่สวง จึงทำให้คุณพฤกษามีโชคเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ สำหรับคนที่ศรัทธาหลวงปู่ รับรองได้เลยว่า ท่านจะไม่มีวันอับจน เพราะมีปู่คอยช่วยเหลือ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับท่านว่า ท่านปฏิบัติถึงหรือยัง โอกาสหน้าเราจะติดตามเรื่องราวของคุณพฤกษา แล้วนำมาให้ท่านฟังเกี่ยวกับอภินิหารของหลวงปู่สวง โยโสภควา อะระหังสัมมา กันตุยทูป กันตุยเตียน กันตุยมะมาย อากูอากู พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบ ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยธูปด้วยเทียน ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์นี้ สาธุ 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 ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ